ส่วนมาสัตว์ใดก็บ่มาบัดนี้เป็นใด
น้ำก่อนนอนรอ
วันนี้แหละ จะได้สวย
มันเจ็บ
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู บอกให้มาเป็นหมู่ในการเฮ็ดคิวว่ามารอบนี้มึงเสียส่งกูแล้วมึง พลาดซะแล้วมึงโดนกูหลอกลวง
อย่า รอก่อน
ไม่เจ็บหรอกกูบอกไว้เลย
ชิโม
แค่ร้องอื้อเวลามีดกรีดนะเสียวไปถึงตูด
พี่หนิงถือโทรศัพท์มาด้วย
ข่มขู่ข่มขู่เฮ้ย
โทรศัพท์มันอยู่ไหนวะ
นั่งบนโต๊ะ
เออวายอันนี้นะหอมเหมือนกลิ่นน้ำตาลไหมจริงๆ
นะ
เหมือนไม้โอ๊กไหมเหมือนเขาเผาอะไรนี่เนี่ย
ลูก้าไปไหน
มันแซ่บปะล่ะ
มันอยู่ในตู้เย็น
มันก็จะแสบตาม กาลเวลาล่ะ
อยู่ในตู้เย็นอ่ะแช่ไว้อ่ะ
มันออกหวานหวานบ่
โอ้ยไหว้ใดมันสีหวานเดี๋ยวดิมันบ่แม่นไหว้ขาว เอาไอ้หนิงมาดมดูดิไม่เชื่อมันกินเหมือนอะไร ไหม้นี่แหละ
เฮ้ย
ชิมดูเอาไม่เชื่อ
เดี๋ยวสักคิ้ว
เออ
เอาข้างหนึ่งขึ้นข้างบนข้างหนึ่งข้างล่างแล้วค่อยมาแก้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวพามา
ไม่เหมาะเลยลูก
เขียนพินัยกรรมหรือยัง <laughs> ยานบอเขียนพินัยกรรมไว้ไหม
เขียนพินัยกรรมเลย
ว่า
ตลกว่ะ
มีดโกนตัดซองแล้วจ้า
แล้วนะ
ตัดแล้วนะจ๊ะตัดแล้ว มีดโกนจริงๆนะจ๊ะกำลังใส่ปอกนะจ๊ะ ใส่ดำกันไปแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไอ้ยายหนุ่ยโอ้ยหนู
มึงจะกลัวอะไรขนาดเจาะ เลือดมึงยังเจาะทุกอาทิตย์
โอ้ยก็กลัว
อันเนี้ยจิ๊บจิ๊บ เจ็บก็ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเสียฟอร์ม เขาเปลี่ยนทุกใบมีดทั้งทุกเข็มอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เอากินไหว้เข้าไปขั้นยิกยิก
เอา
โอ้ยมันเตรียมโดน มึงก็เว่าหยังก่อนกระไดขันมึงอันคุณพินเขาบอกให้บอกมึงกู คุณพินค่ะ
เอาเลย
คุณพินรู้สึกยังไงคะ
อื ม
ต
ตอนได้เรื่อง
อบอีคุณพี่สิคะ
ตอนได้เรื่องมันจะ
อย่าเว่าหลายคำนี่รับบ่ได้มันบ่สิหักดิ
เดี๋ยวก่อน
มึงสิถอนหายใจยังแห้งแท้ถามนะ
เอา หน
อุ้ยแต่กูนอนให้เขาซักนี่กูดมอันกูฟังเสียงหายใจสร้างกูก็พอแห้งแล้วยังสิมาได้ยินเสียงหายใจมึงอีกอยู่
ู
เฮ็ดดังปึ้งๆไว้ บ่ตายดอกน่า
อืม
บัดเข็มเนื้อบักใหญ่นึงก็ยังบ่เจ็บ อันนี้เข็มซักคิ้วซื่อๆใจเล็กใจน้อย
อืม พี่หนิงทำอะไรอ่ะกรีดเหรอ
ไม่เจ็บ
ทั้งกรีดทั้ง เข็ม
โอ้ย
ใบมีดก็ใส่แล้ว
มันจะกรีดได้ไหมล่ะ
มือแล้ว
ก็คงจะได้แล้วแหละ
โอ้ย
มึงไม่ได้เป็นช่างเนาะมึงไม่ต้องตื่นเต้นหรอก จะสวยตอนนี้แหละ <laughs> ลูกมันสะใจ <laughs> ส่วนแม่ไม่เห็นหลายรอบแม่ว่ามาก
มันเจ็บโอ้
เดี๋ยวกูจัดการแม่มึงเองมันจะต้องหลงคารมกูสักวันมาเป็นเพื่อนกูทำคิ้วและแล้ววันนี้มันก็เสียท่า สีน้ำตาลเข้มก็พอมั้ง คิ้วมันดกอยู่แล้ว
ที่เมืองไทย
ไม่ต้องดำมากหรอกมั้งพี่หนิง
เขา
น้ำตาลเข้มก็พอ
จ้างทำยังไม่อยากทำเลย
อันนี้ต้องจ้างเขานะเว้ย <laughs> ไม่ได้อันช่างไม่ได้จ้างเรานะเราต้องจ้างช่างนะเว้ยอยู่นี่
อืม
สีมีไหมล่ะ
อืมมีไหม
บ่อย่าบอกนะซักไปได้เครื่องคิวบอกว่าสีหมด
อืม
หมดพอดีอย่างเงี้ย
เสียใจนะสีหมดแล้วจ้า นี่ค่ะเอายาชาออกแล้ว มันบ่เจ็บดอกพิน
บ่เจ็บดอก
แค่ข้างเล่นๆอื้อๆอาๆ 3-4 รอบก็เสร็จแล้วข้างนึง พุ่นเด้
ไม่เห็นมันรู้สึกว่าชาเลย
ฮะ
ไม่เห็นมันรู้สึก
อะไร มันแค่คัตเติ้ลบัตเฉยๆเมื่อกี้
ตั้งนานแล้ว
อย่าตื่นเต้นอย่าคิดไปเองมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ขนาดไอ้ปูมันยังสักกันนั่นเลยสักสดเลย เขาเขียนโครงคิ้วไว้แล้วทำไม่ยากหรอก กรีดก็อันดับแรกตีขอบ จึงดืยจึงดืย แค่เซ็ตโค้งคิ้วก็งามแล้วเห็นบ่เขาเขียนไว้แล้วมีแต่ลงมีดซื่อๆ หวังเฉามาหัน
อืม
เปิดมีดยี่ไม่พูดชินนะ <laughs> เวลาจะประหาร วันนี้ประหารด้วยหัวสุนัข หวังเฉามาหันเปิดมีดมันก็จะมีเสียงยี่ เสียงพนักงานเสียงพนักงานประหาร
มาน้อย
เอาแกดูจริงๆ ไม่เชื่อแกดูสิค้นดูในนั่นก็ได้ เปาบุญจิ้นน่ะเมื่อก่อนติดทั้งบ้านทั้งเมืองน่ะตอนเย็นมานี่โอ้ยไปไหนก็ไม่ได้เฝ้าจอ งามแล้ว สักคิ้วทีเดียวเอาหางถึงหูไปเลย สักธรรมดาโลกไม่จำ
ใช่ไหม
เห็นไหมช่างก็เชื่อด้วยนะ โอ้ยนั่นก็โซ่แต่แผลอ่อนโซ่แต่ห้อยซัก อันพระจันทร์เครื่องเสียวน้อยๆพี่น้องจิ้มจี้ซ้ำนี่นี่ก็ถ่ายรูปโซ่อยู่หันร้อยเทื่อแล้ว
งามระบออันนี้
งามแล้วงามแล้วเอาเลย มี
เอาโลดอ่ะ
ด ลงมีดผัว
ค่อยน้อยก็อันนั้น
เปิดมีดของจริง ดึงดึง
เล็งก่อน
ลงแล้วลงแล้วกรีดแล้ว เห็นไหมไม่รู้สึกไม่มีเออไม่มีเอะ
อึเดียวอยู่
อืด ทนเอา
ทนเอา อีหยังมียังบ่ลงอือนะ ทนเอาขนาดไอ้ปูมันยังสักสดเลย ลากยาวเลยมีดอื้อ
อืม
เจ็บเหรอ
มันไม่ได้เจ็บหรอกพี่พูดมันเลยเสียวใช่ไหม
พี่พูด
คิดไปเลย
ตอนนี้พี่พูดแล้ว
พี่นะกูคุณพี่ กูคุณพี่มึงคุณน้อง แฟนคลับบอกให้ตั้งกล้องแล้วทำเป็นคุยกันดีๆกับแม่พินไม่ให้แม่พินรู้ตัวโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอก บอกว่าได้เกิน3ประโยค กั้นใจตาย
อืม
โอ้เก่งเก่งเก่ง เข็มบัดนี้เข็ม อนาคตคือเข็ม มันก็สิดังกรีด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  แล้วเนื้อเราก็จะเป็นจิ๊ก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 แค่นั้นแหละ ของเจ้าของเฮ็ดเสร็จแล้วนะ ของตัวเองทำเสร็จแล้วมาข่มขู่มัน เดี๋ยวมาเราดูตอนเขาลงเข็มสินางจะ นี่ถ้าเจ็บก็ขึ้นเป็นจังหวะเสียงดนตรีไปได้เลย ลืมตาก็ได้เขาไม่ได้สักลูกกระตา
ไม่ ก็ไอ้นั่นเนาะ
ไม่ต้องลืมหรอก
ทำตาลูกลิกลูกลิกเหมือนเด็กอ้าวนั่นน่ะพี่น้องดาวอยู่เอ็นฟ้ามือโทกิมจินี่ ทายอยู่หันลอยใบแล้วรูปนะโอ้ย ไม่รู้วันมาให้เขาสักให้จะบอกว่านู่นเขียนดาวใหญ่ๆไปเลย พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว มาแล้ว กรีดกรีด
มันทำไมถ่ายรูปไม่แจ่มวะ
กล้องไอโฟนมันไม่สวย
ก็มันไม่สวย
กล้องแม่มึงน่ะ กล้องใหม่น่ะ สวย
มันถ่ายว่าแจ่มเลย
Brown.
เก่งเก่งเก่งเพื่อความงามอดเอา
อืม
ว่าสัน
อ่า
รอดูตอน สิ้นสุดนะคะ